สวัสดีค่ะนักเรียนในเรื่องการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตามนะคะ มาถึง อี พี ที่เก้า เป็น อี พี สุดท้ายนะคะ อี พี นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการอ่านกันค่ะ มารยาทในการอ่านนะคะเป็นสิ่งสำคัญเพราะแสดงถึงการเป็นผู้มีวัฒนธรรม และอุปนิสัยที่ดีในการอ่านรวมทั้งทำให้การอ่านนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หนึ่ง อ่านหนังสือให้ถูกกาลเทศะ ไม่อ่านในเวลาที่ไม่ควรอ่านนะคะ เช่นนำการ์ตูนไปอ่านในห้องเรียนค่ะ สอง ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น ไม่ใช่แค่เสียงของเรานะคะ การวางของ การเปิดหนังสือ การเดิน การรับโทรศัพท์ อะไรพวกนี้ก็เป็นเสียงดังรบกวนผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ สาม ไม่ควรแย่งอ่านหรือชะโงกหน้าไปอ่านหนังสือโดยที่ขณะที่มีผู้อื่นก็อ่านอยู่นะคะ เป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งเลยค่ะ สี่ ไม่อ่านสิ่งที่เป็นงานเขียนส่วนตัวของผู้อื่นก่อนที่จะได้รับอนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จดหมายบันทึกส่วนตัว เอกสารต่างๆค่ะ ห้า ไม่ควรนำหรือทำสิ่งอื่นๆขณะอ่านหนังสือนะคะ เช่น ฟังเพลง ดูโทรทัศน์ เล่นการรับประทานอาหาร เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ไม่ได้รับประโยชน์จากการอ่านอย่างเต็มที่ค่ะ หก ไม่ทำลายหนังสือ ใช้หนังสืออย่างระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือของผู้อื่นนะคะ เก็บหนังสือให้ดีๆ วางนะคะ ให้เป็นระเบียบ เจ็ด ใช้ที่คั่นหนังสือเมื่ออ่านยังไม่จบนะคะ อย่าไปพับหนังสือเด็ดขาด เพราะการพับหนังสือเมื่อหนังสือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นไปเนี่ย จะเกิดรอยแตกของรอยพับได้และเกิดการฉีกขาดได้ค่ะ แปด การอ่านบทความต่างๆควรเว้นวรรคการอ่านให้ถูกต้องตรงตามอักขระวิธีนะคะ และไม่ควรใส่อารมณ์หรือความรู้สึกลงไปค่ะ เก้า การอ่านข่าวสารต่างๆ เราก็ควรวิเคราะห์ตรวจสอบที่มาว่าเป็นข่าวที่สามารถเชื่อถือได้หรือไม่ค่ะ สิบ การอ่านที่ดีควรจดบันทึกใจความสำคัญไว้ เพื่อไว้สรุปคราวหลังและสามารถทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราอ่านไปได้ก่อนหน้านี้ค่ะ สิบเอ็ด หากยืมหนังสือมาอ่านต้องรักษาหนังสืออย่างดีและส่งคืนตามกำหนดเวลาที่ให้ทันทีเมื่ออ่านจบนะคะ สรุปก็คือมารยาทในการอ่านนะคะว่าอ่านอย่างมีสมาธิ ไม่ส่งเสียงดังพูดคุยรบกวนผู้อื่น อ่านแล้วสามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือได้นะคะ ไม่ควรทำลายเอกสารหรือหนังสือที่เกิดความเสียหาย และสุดท้ายถ้ามีการยืมหนังสือจากห้องสมุดมาอ่านควรคืนให้ตรงตามกำหนดนะคะ มารยาทเหล่านี้เป็นมารยาทพื้นฐานของสังคมนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องการอ่านหนังสืออย่างเดียวนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการเลือกเข้าสังคมนะคะ เมื่อเราไปอยู่ในชนหมู่มากนะคะ สิ่งเหล่านี้ควรปฏิบัติในทุกๆที่ให้เป็นนิสัยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ